อีกหนึ่งเมนู
จ้า
แกงเห็ดค่ะเห็ดที่เก็บ เมื่อเช้าก็เก็บ เมื่อวานรวมๆไว้
ค่ะ
อ้ายร้อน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 
อืม
นี่ค่ะใส่พริกแกงใส่นี่ไปนิดหน่อย <coughs> ง่ายๆเลย
อืมกินพริกแกงแน่นอนเนาะ
กินพริกแกงนี่นะพอใส่ปุ๊บมีจ้องจีจามเลยเด็ก
อุ้ยตกใจ
อันนี้หัวปลาดุกที่เหลือจากลาบปลาดุกค่ะแล้วก็ปลาฉลาดฉันก็
จ้ะ
เด็ดหัวออก ใส่ไปค่ะมันจะมีก้างมีอะไรบ้างก็มันก็จะเป็นแบบแท็กเตอร์นะ ครบไหมลูก
นี่
แน่นอนนะ
แน่นอนมากแม่
ไม่ต้องอะไรเยอะเลยเนี่ย
จ้ะโอ้ยนี่ก็อร่อยแล้ว
แค่นี้แหละ ใส่เห็ดเข้าไป
เฮ็ดรวมเฮ็ดเรา
เห็ดรวมมิตร เห็ดมีเห็ดนางฟ้าภูฐาน
จ้ะ
นางนวลชมพูนางรมทอง
จ้ะ
ง่ายมากเดี๋ยวน้ำเห็ดมันออกเยอะมันจะเยอะอยู่ หัวปลาดุกเอาไว้ดูด โอเคเราก็จะปรุงเลย ใส่ปลาร้าไปค่ะ
อืม
ของแซ่บของนัวนะขาดไม่ได้ แล้วก็อันนี้ของแซ่บของนัวที่หนึ่ง
อืม
อย่ามองอย่าถ่ายหลาย
เอ้ย เออนี่
โอเค
เป็นไงคะ คน
ถ้าทำมะเผายังไงฉันก็ต้องมีน้ำตาลตัด
จ้ะ
เด็ดนิดนึงค่ะ แค่นี้แหละ แล้วก็ใส่ผักไปแค่นั้นแหละ
จบ
ปลาร้าเนี่ยจะอีกนิดนึงอ่ะ
อืม
ไม่ยากอย่างนี้ เนี่ยแป๊บเดียวน้ำเต็มไหมเห็นไหม
จ้ะ
แล้วเราใส่ผักไปก็ไปดู แกงแบบบ้านๆอันนี้ปลาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
จ้ะ
เป็นเนื้อปลา เนื้อปลาเอ แต่ดูมันเหมือนจะมีปลาหวายอยู่นะเห็นหัวปลาดุก
สวัสดีครับคุณแม่จ้ะคุณแม่หนูรบกวน
จ้ะจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะโอเค เรียบร้อยแล้วปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อือหือ
นัวเต็มที่แล้ว ใบแมงลักลูกโดด ใบมะกรูดสีกใส่เข้าไป โอ้ยเมื่อวานแกงฟักนี่เขาเลยใบแมงลักแบบนี้ละเมย แหลมโลโลลีเลย อือหือ ถ้าเป็นเฮ็ดละโงกละตูนเลย
นี่แหละ เราก็มีเห็ดอันนั้นอยู่นะคุณแม่
เห็ดอะไร
เห็ด เห็ดอะไรนะ
มิวกี้เหรอ
ไม่ใช่ เห็ดโครน
อ๋อเห็ดโคนเอาไว้ เอาไปต้มเค็มกิน
จ้ะ โอ้
เห็ดโคนน้องเอ
ย จ้ะ
นี่หนูดูใกล้ๆลูก
จ้ะใกล้มากเลยแม่หนูดูดิ
ใกล้อีก
กล้องนี้มันดีมากเลยเนาะแม่เนาะ
ใกล้อีก ชัดมากนะ
อันนี้หนูยืนประมาณโลกว่า
อืมมันก็ขมุยมีโอเคเสร็จเรียบร้อย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวจะอุ่นลาบหมูของเมื่อวานนี้ก็กินได้แล้ว หรือจะเอาไว้ก่อนมาลาบหมูเนาะ
เอาไว้ก่อนแม่มันเยอะ
เนาะเพราะว่ามันจะเสียเวลานี่